ร่วมสร้างสรรค์โดยสกอตคิสช็อกโก้ เอ๊ะพี่ต้าแอบทำอะไรอยู่อะ
กำลังดูว่าขนมกล้วยสุกหรือยังค่ะ
แล้วมันสุกหรือยังอะคะ
น่าจะสุกแล้วนะคะ
นี
เชฟ
่
น้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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 
พี่เซก็ว่ามันสุกแล้วล่ะค่ะได้ที่แล้วเลยเดี๋ยวเราเอามาจัดตกแต่งกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ว่าแต่เชฟน้อยพิต้าจะตกแต่งยังไงนะ โอ้
พี่ต้าเอาขนมกล้วยมาวางเรียงให้สวยๆเลย จะได้เอาไปให้เพื่อนๆที่ทานเจค่ะ
และแอบเตรียมกระจาดอย่างนี้มีเผื่อของพี่เซด้วยไหมคะ
นี่ไงคะเผื่อของพี่เซด้วย
โอ้โห น่ารักที่สุดเลยค่ะ
งั้นเราลงมือจัดกันเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากจัดของพิต้าก่อนเลยดีไหมคะ
โอเค
สวยมากเลยค่ะพิต้าแต่พี่เซคิดว่ามันยังขาดอะไรอยู่นิดนึงตรงกลางไหมคะ
นั่นน่ะสิคะ เราจะใส่อะไรเพิ่มดี
โอเคพี่เจคิดออกนิดนึงละเดี๋ยวพี่ต้าต้องช่วยพี่เจทำนะโอเค
โอเค
มาเลยเราจะใช้ ขนมกล้วยที่เหลือนะคะแล้วเราจะมาตัดให้เป็นรูปเพื่อที่จะทำเป็นรูปดอกไม้ไว้ตรงกลางค่ะ ตัดให้ได้เป็นเชฟครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะเล็มข้างๆออกนะคะเพื่อที่จะให้เป็นรูปข้าวหลามตัดค่ะ
ว้าวอยากกินแล้ว
อยากกินแล้วใช่ไหม นี่ค่ะแล้วถ้ามองจากด้านหน้ามันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะดูออกไหม
อะไรเงี้ย มันเป็นไดมอนด์
มันเป็นไดมอนด์ถูกค่ะข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัดไปซื้อข้าวหลามตัด
<laughs>
ไก่ไหมครับไปซื้อไหมครับ
อุ้ยยังจำได้ด้วยเหรอ
ซื้อไหมครับ ไข่จะไปแล้ว
โอเค พอตัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียงกันเลย
เย้ I like it
โอ้อยู่ไลกิตเลยเหรอนี่แล้วมันเป็นรูปอะไรคะพิต้า
ดอกไม้
เหมือนเปล่า
เหมือนแต่มันคล้ายๆรูปอะไรก็ไม่รู้อะ
อ้าวมีขายรูปอะไรอย่างอื่นอีกเหรอ
เหมือนดาวนิดหน่อย
โอ้จริงด้วยพี่เจไม่ได้คิดเลยว่ามันเหมือนดาวงั้นเรามาโรยมะพร้าวกันเลยค่ะเอามะพร้าววางไว้ตรงกลางเนาะ เราต้องทำให้มันเป็นก้อนๆก่อน
ตัง ตัง เมียวเมียว พอแล้ว
สวยแล้วนะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
ทีนี้ของพี่เซบ้างนะคะ
โอเค
ก็วางไปเลย อภิต้าช่วยพี่เซวางด้วย
จิ้มลงไปเลย
วาย
และจะพอดีของดอกไม้ไหม
พี่ต้าว่าไงคะยังเหลือที่ให้ดอกไม้ไหม
นิดเดียวเอง
งั้นก็นิดนึงแล้วกันเนาะจะได้ไม่น้อยหน้าของพี่ต้า
2 4 อันพอ
งั้นก็ใส่ลงไปเลยดอกเดียว ใส่หมดเลยให้มันเป็นดอกไม้สิคะ
หมดพอด
สวียไหมคะ
ช่วยแล้ว
จริงเหรอ ปึ๊บแล้วก็ทำเป็นดอกไม้เหมือนเกสรตรงกลาง
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด
น่าทานที่สุดเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับเทศกาลกินเจที่คนทานเจก็สามารถทานได้และทำได้ง่ายด้วยค่ะแถมอร่อยและก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
งั้นพิต้ารีบเอาไปฝากเพื่อนๆดีกว่า
และพี่เสกว่าเพื่อนๆพี่ต้าต้องชอบแน่ๆเลยค่ะแต่ก่อนที่พี่ต้าจะไปนะคะเรามาลาคุณผู้ชมกันก่อนเลยดีกว่า
พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
ในรายการ Kids Chef เชฟน้อยช่างคิดค่ะทุก
วันอังคารและวันพุธ
เวลา
16:30 น.
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยาก
สัปดาห์หน้าพี่เซและน้องพิต้าจะมาทำเมนูผัดหมี่เจจะสนุกและสร้างสรรค์ขนาดไหนห้ามพลาดค่ะ
เปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ